อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลาซัยยิดินามุฮัมมัด ขอความรักความเอ็นดูเมตตาปราณีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่ท่าน ผู้ฟังผู้ชมนะครับที่กำลังติดตามชม ผ่านแอปพลิเคชัน Facebook ผ่านเพจชมรมคนลมเย็นเพื่อการศึกษา นะครับ อารยาฮุลบาริดะ เป็นประจำครับทุกวันพฤหัสบดี นะช่วงนำท่านทัศนาตามภาษาฮาชิมวันนี้เราบันทึกรายการยามค่ำคืน นะครับออกอากาศวันพฤหัสวันนี้ นะครับ ค่ำคนลมเย็นอินบ้านชานะฮะ ก็เรามาถ่ายทำรายการกันที่ร้านบ้านชานะครับของคุณครูฮารูน เอ่อก็พิทักษ์นะครับซึ่ง ก่อนที่เราจะพูดคุยกับเรื่องราวในรายการ นะครับก็นิดนึงนะครับว่า ร้านชานะครับร้านบ้านชาเนี่ยจะเปิด ทำการ วันจันทร์ที่ยี่สิบหกธันวาคมนี้นะครับเป็นต้นไปนะครับ จะเปิดทำการวันจันทร์ที่ยี่สิบหกนี้ นะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยเป็นต้นไป นะครับก็ซอย รามคำแหงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดทับสามกนะถ้าผมจำไม่ผิดติดกับศูนย์โตโยต้านะครับศูนย์โตโยต้า ที บี เอ็น เอ่อพาซิโอเนี่ยนะครับถนนสุขาภิบาลสาม นะครับ ก็อยู่ ถนนรามคำแหงเนี่ยนะครับ ก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะฮะ แวะมาอุดหนุนกันได้ ตั้งแต่สี่โมงเย็นถึง ห้าทุ่มครึ่ง สี่ทุ่มครึ่งนะครับที่สวนอาหารบ้านชาก็วันนี้เรามาถ่ายทำรายการกัน แล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ฟรี Wi-Fi นะครับฟรี Wi-Fi แล้วก็ ในในรอบใหม่เนี่ยนะฮะในในช่วงเปิดร้านใหม่เนี่ยฟรี Wi-Fi แล้วก็ทานครบสามร้อยบาทมี ภูเขาไฟ นะครับมีมี ปังเย็นภูเขาไฟหนึ่งชุดใหญ่นะครับ มอบให้แล้วก็จะมีรางวัลพิเศษอีก ในเฉพาะในเดือนธันวานะเปิดสี่วันก็หมดโปรโมชั่นพอดีนะครับ <laughs> ก็ ก็เรียกลูกค้าดี <laughs> ก็มามาอุดหนุนกันได้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาอยู่กันที่นี่แหละนะครับ ก็กลับมาเรื่องราวนะฮะในในแวดวงสังคมที่ สัปดาห์นี้จะได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนท่านผู้ชมนะครับไปร่วมกิจกรรมกันนะครับก็ งานแรกนะครับงาน ร่วมด้วยช่วยนาฟิอะห์และโรงเรียนอิสลามมุตะอัลเลมลำในโสนะครับจัดงานการกุศลขึ้นสองวันก็คือวันศุกร์ นะครับวันศุกร์ที่ยี่สิบสามและวันเสาร์ที่ยี่สิบสี่ธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้าวันพรุ่งนี้และวันมะรืนนี้นะครับท่าน อิหม่ามอาจารย์อับดุลมายิดอิสมัน แล้วก็ในฐานะอิหม่ามประจำมัสยิดแล้วก็คุณครูอะห์มัดรอชีดี อิสมัน ที่ได้ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ แฟนเพจไปร่วมงานกันนะครับวันแรกก็มีกิจกรรมการบรรยายที่น่าสนใจนะครับกับหัวข้อเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับจากท่านนายกสมาคมคุรุสัมพันธ์อิสลามแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ท่านอาจารย์อับดุลฮากิมวันเลาะห์ในวันเสาร์ก็ภาคเช้าก็จะเป็นการตอบปัญหาฟุดีนภาคกลางคืนก็จะเป็นการทดสอบอาณาชีตนะครับก็ไปร่วมงานกันได้นะครับที่มัสยิดนาฟิอะห์ลำในโส หรือว่าโรงเรียนอิสลามมุตะอัลเลมนะครับอีกงานหนึ่งนะครับก็ เป็นงานของ คลองสีวังเล็กนะครับ โรงเรียนนูรุลอิสลาม นะครับคลองสีวังเล็กก็จัดงานกันขึ้นนะครับในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้า นะครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับเป็นงานของโรงเรียนนูรุลอิสลามคลองสีวังเล็ก ท่านบิลาธนากรกองแก้วประธานอำนวยการก็ฝากกันเชิญด้วยนะครับภาคกลางวันเนี่ยมีการตอบปัญหาภาคฟุตอีนและกลางคืนก็เป็นการทดสอบการขับลำนำอาณาชีตนั่นคือข่าวที่แจ้งเราเข้ามาขอเรียนอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับเรียนย้ำอีกครั้งว่า หลายๆท่านเนี่ยบางทีเจอกันก็บอกว่า โอ้ยวันนั้นทำไมประกาศงานไม่เห็นมีงานที่บ้านเลยไม่เห็นประกาศให้เลย ผมก็เรียนตามตรงนะครับว่าผมจะประกาศให้เฉพาะงานที่ผมได้ รับการประสานมาจาก พื้นที่เท่านั้น ถ้าหากว่าท่านอยู่ในพื้นที่ท่านบอกเรามาหรือท่านเอาการ์ดมาให้เราเราก็จะประชาสัมพันธ์ให้แต่ถ้าหากว่าถึงแม้ว่าเราจะรู้ข่าวแต่ไม่มีใครบอกเราเลยให้ประกาศให้ผมไม่ไม่ ขอที่จะไม่ประกาศให้ตรงนั้นไม่ใช่ว่าหยิ่งหรืออะไรนะฮะเพราะว่ากลัวเดี๋ยวประกาศไปแล้วก็มันจะมีปัญหาว่าใครใช้ นะใครสั่งให้ประกาศเนี่ยมันมีอยู่เพราะว่า ในรอบปีที่ผ่านมานะฮะกว่าจะมาบรรจบปีเนี่ยปีที่แล้วมันมีเหตุการณ์อยู่ที่เอ่อท่านทั้งหลายก็อาจจะไม่ทราบนะครับแต่แต่ในในวงพวกเราเนี่ยทราบกันดีเราไปถ่ายทำรายการเนี่ยโดนตำหนิมาว่า มาถ่ายกันได้ไงใครอนุญาตนะก็ก็ฉะนั้นแล้วก็คือเอาเป็นว่าท่านประสานมาให้ชัดเจนดีกว่านะครับเราก็จะประชาสัมพันธ์ ข่าวต่างๆสู่ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมกันต่อไปนะครับอย่างไรก็ตามครับช่วงนี้เนี่ย งานเยอะนะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับดูแลรักษาสุขภาพให้ดีเพราะว่า ต้องรักษาสุขภาพนิดนึงหนาวได้กี่วันนะเริ่มร้อนมาอีกแล้วนะครับนั่นก็คืองานที่แจ้งผ่านเราเข้ามานะครับสองงานด้วยกัน แล้วก็จากที่เราได้เคยคุยกันไว้นะครับว่า เพจชมรมคนลมเย็นเพื่อการศึกษาของเราเนี่ยนะฮะ เอ่อเป็น ชมรมที่ไม่ได้ยึดติดนะไม่ได้ยึดติดคือสนับสนุนทุกองค์กรที่มี การเรียนการสอนหรือ นำเสนอในสิ่งดีๆนะครับไม่ไม่ใช่ยึดไม่เป็นการยึดติดองค์กรหนึ่งองค์กรใดฉะนั้นก็อยากที่จะได้ประชาสัมพันธ์กันตรงนี้เลยนะครับใน วันในในวันนี้คืนนี้ค่ำลง อ่ะพูดยังไงคืนนี้ค่ำลงถ้าคืนมันก็ต้องค่ำถูกต้องครับผมสับสนตัวเองคืนนี้นะครับสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งทางเพจ สมาคมกอรีแห่งประเทศไทยในความอนุเคราะห์ของท่านจุฬาราชมนตรีจะมีการ Facebook Live นะครับแพร่ภาพสดในเรื่องของอัลกุรอาน นะครับทางนำ แห่งชีวิตถ้าผมจำหัวข้อผิดต้องขอมาอัพนะครับ แอดมินของเพจสมาคมกอรีด้วยโดยท่านอาจารย์อับดุลฮามิดดาราฉายคืนนี้นะครับคืนนี้จะเป็นเป็น ตอนแรกนะครับของ รายการของสมาคม กอรีนะครับเป็นเป็นเพจของสมาคมกอรีแห่งประเทศไทยนะครับเป็น Facebook Live นะครับค่ำคืนนี้สองทุ่มครึ่งถึง เอ่อเอ่อสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งนะครับคืนนี้ แล้วก็ได้ทราบข่าวมาวันจันทร์ก็จะมีรายการเขาใช้ชื่อรายการว่าอาลิฟบาตานะสอน เอ่อเรื่องของมุรตันสงสัยจะอ่านอาลิฟบาตาเป็นมุรตันหรือเปล่าก็ลองลองไปติดตามดูนะครับประมาณ ทุ่มหนึ่งถึงทุ่มครึ่งนะครับโดย ฝ่ายวิชาการชมรมคนลมเย็นของเราเนี่ยนะครับเขาก็ รวมตัวกันนะฮะรวมตัวกันในในส่วนของ เพจสมาคมกอรีแห่งประเทศไทยอาจารย์มูฮัมหมัดอัฟฟันดีพุทธเพ่งก็ ไปทำหน้าที่ตรงนั้นแต่ก็ไม่ทิ้งตรงนี้นะครับถ้าทิ้งก็ไม่รู้จะว่าเออไม่ใช่นะไม่ทิ้งนะครับยังไงก็ ยังมีรายการนะทางเพจชมรมคนลมเย็นของเรา มา เรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่า จะหายไปบ้างในบางสัปดาห์นะครับแต่ก็หลังจากนี้นะครับทางฝ่ายวิชาการของเราก็ต้องทำงานหนักขึ้นเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับมีทั้งไลฟ์สดนะครับของสมาคมกอรีก็เอาเอาเอาจำกันง่ายๆก่อนว่า น่าจะนะฮะน่าจะประมาณนี้คือว่า ของชมรมคนลมเย็นเนี่ยนะครับเพื่อการศึกษาของเราจะลงในเรื่องของ วิชาการอะไรต่างๆเนี่ยในรอบเช้ารอบกลางวัน เว้นไว้แต่ อาจจะมีบางวันที่เรามีการไลฟ์สดนะครับ ผ่านเพจของเรา ส่วนเพจของเอ่อสมาคมกอรีแห่งประเทศไทยนะครับในความอนุเคราะห์ของท่านจุฬาราชมนตรี ก็จะมีการ Facebook Live นะครับไลฟ์สดนะครับแพร่ภาพสดในช่วงเวลากลางคืนนะครับทางสมาคมกอรีก็อยากที่จะได้เชิญชวนท่าน แฟนเพจของเรานะครับไปติดตามกันนะครับซึ่งทั้งสองเพจที่ผม พูดถึงทั้งเพจชมรมคนลมเย็นเพื่อการศึกษาและเพจสมาคมกอรีแห่งประเทศไทยในความอนุเคราะห์ของท่านจุฬาราชมนตรีสองเพจนี้นะครับมีรายการในเรื่องของการศึกษาโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของอัลกุรอานชมฟรีชมได้ทั้งครอบครัวจะเปิดชมตอนไหนก็ได้จะชมกี่รอบก็ได้รับรองชมฟรีไม่เสียสตังค์นะครับก็ฝากกันไว้นะครับอินชาอัลลอฮ์สัปดาห์หน้าเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันพฤหัสครับนำท่านศาสนาตามภาษาฮาชิมวันนี้จากลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณรีวิวสถานที่ สวยๆแบบนี้นะครับก็มาทำให้มันหายสวยเออไม่ใช่มาช่วยกันเป็นส่วนหนึ่งนะร่วมสนับสนุนอุดหนุนกับร้านบ้านชาที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำให้กับเราในวันนี้ครับวันนี้จากลาไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ